每次都拍到你后面，你要加油啊！哥哥说，阿信加油！
这一场56。
来笑一下，一二三，啾！还要喝水吗？不要啊。วันนี้อาซินเบอร์2ช่วยกันเชียร์อาซินหน่อยนะคะ อาซินสู้ไหมลูก อาซินสู้ไหม สู้ไหมลูก สู้ไหม สู้ไหม 哎呀，妈咪粉丝说，阿信สู้สู้
国中女子个人赛选手，请现在到第三场地。
如果。